รายการ Safe Safe Drive ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk สรุปยอดจองรถของแต่ละค่ายในงาน มอเตอร์เอ็กซ์โป ครั้งที่ สามสิบเก้า และทิศทางการใช้รถไฟฟ้าในบ้านเรา
ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด
ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอก ศรีวรจักร เสาร์นี้พบกับการรายงานข่าวงาน Amata Spring Classic d'Elegance สองพันยี่สิบสอง ที่จัดโดยสมาคมรถคลาสสิกประเทศไทย และ Bangkok Classic Car ณ สนามกอล์ฟอมตะสปริงคันทรีคลับ จังหวัดชลบุรี งานสุดยิ่งใหญ่ของคนรักรถคลาสสิกที่ได้ผ่านพ้นไปแล้ว รวมทั้งการประชาสัมพันธ์งาน Bimmer Meet ครั้งที่ ห้า งานสำหรับคนรักรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้ จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอย่างไรบ้างนั้น อย่าลืมติดตามรับฟังช่วง AUTO Story กันให้ได้นะครับ
ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive ออนไลน์และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒาในเรือ และคุณเอก ศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ